สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นตัวเดียว ของแอดสมนะครับ พื้นหลังสีเหลือง รูปแบบนี้งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 1 1 ก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ หวยออก 481 งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้เลข 5 ทุกท่าน เด่นบนตัวเดียวได้เลข 5 มาลุ้นกัน 5 จะมาไหม ต่อมาครับ ใบนี้แนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวของอาจารย์อินทร์เทวนคร งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 1 นะครับ 1 ก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 1357 นะครับ 1357 ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์มาแล้วนะครับ เด่นบน เลขเด่น 4 ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น รสนเลขเด่น 4 ตัวของแอดซัน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มีเลข 4 เข้าหลักร้อย งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์ได้ 7143 7143 ตามนี้ทุกท่าน ใบนี้ข้อมูลเด่น รสนเลขเด่น 4 ตัว มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นสนบนเลขเด่น 5 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรสนของอาจารย์มีเลข 8 เข้าหลัก 10 นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 2 3 4 5 6 ทุกท่าน 2 3 4 5 6 แนวทางของแอดซันนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเด่นล่างของแอดณัฐวัฒน์ สูตรคำนวณเด่นบนของอาจารย์ได้ 5 กับ 6 เด่นล่างได้ 4 กับ 5 ทุกท่าน บน 5 6 ล่าง 4 5 16 เมษา 67 ถัดมาจะเป็นแนวทางชุด 2 ตัวบนของอาจารย์นะครับ มีแนวทางมาให้ 4 ชุดด้วยกันก็จะมี 57 58 67 แล้วก็ 68 ครับ ชอบตัวเลขของอาจารย์สามารถเก็งได้หมดเลย ที่สำคัญอย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วย ต่อมาก็จะเป็นข้อมูล 3 ตัวตรงโต๊ดนะครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ ดูเพื่อความบันเทิง เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่มีใครรู้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหน อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์นะครับ จะเป็นข้อมูลล่างชุดเดียว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 56 ชุดเดียวทุกท่าน ตามนี้ข้อมูลสูตรคำนวณแอดณัฐวัฒน์ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดรสน.สูตร 1 ของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 3061 นะครับ 3061 งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์โกสัมพี ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดรสน.สูตร 2 งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 2359 นะครับ 2359 ไปตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ใบนี้เป็นแนวทางสูตร 3 นะครับ เลขติดรสน.สูตร 3 สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้ 0415 ทุกท่านตรงนี้นะครับ 0415 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดรสน.สูตร 4 สูตรงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดครับ ได้ 6804 6804 แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ทุกท่าน ต่อมาครับเลขติดรสน.สูตร 6 สูตรของอาจารย์ได้ 6145 นะครับ งวดใหม่ 6145 ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเลขครบ 2 ตัวล่างของแอดรัชนกมีโชค สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 3 4 5 6 8 นะครับ 3 4 5 6 8 งวดประจำวันที่ 16/4/2567 ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอด Chalada นะครับ เป็นข้อมูลล่าง สูตรก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับ 135 กับ 356 ตัวชนก็คือ 3 กับ 5 ประกบคู่แล้วได้ทั้งหมด 9 คู่ด้วยกัน ก็จะมี 31 33 35 51 53 55 แล้วก็ 61 63 65 นะครับ ข้อมูลแนวทางสูตรคำนวณของแอด Chalada 16 เมษายน 67 ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 ล่างของแอด pimmy งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา ได้ 1 2 4 5 6 7 0 3 ต่อมาก็เป็นแนวทางหลักหน่วยล่างของอาจารย์นะครับ หลักหน่วยล่างงวดก่อนเข้าอยู่ทุกท่านมี 0 หวยออก 90 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ งวดใหม่ได้ 01 25 89 34 จับมัดรวมเข้าคู่กันดูทุกท่าน หลัก 10 ได้ 1 2 4 5 6 7 0 3 หน่วยได้ 01 25 89 34 ต่อมาจะเป็นแนวทางหน่วยล่างรูปแบบนี้ของแอดคาน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้ ข้อมูลหลักหน่วยล่างของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข 0 แถมหลัก 10 มาด้วยนะครับ นั่นก็คือเลข 9 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 16 เมษายน สูตรคำนวณหลักหน่วยล่างของอาจารย์ได้ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 แนวทางเท่านั้นนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์วันชัยนะครับ เป็นข้อมูล 10 ล่าง เลขคี่แล้วก็เลขคู่ทุกท่าน ขออนุญาตขยายเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับ 10 ล่างเลขคี่ของอาจารย์ได้ 793 นะครับ 793 แล้วก็หน่วยล่างเลขคู่ของอาจารย์ได้ 268 นะครับ 268 มัดรวมกันก็จะอยู่ด้านบนนะครับ 72 76 73 92 96 93 แล้วก็ 32 36 33 ใช้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง 2 ตัวล่าง 2 ตัวบนของแอดกริชธนกฤต ข้อมูล 2 ตัวล่างอยู่ด้านบนทุกท่าน ตามในส่วนตรงนี้เลยเนาะ มีชุดเบิ้ลด้วยนะครับ 2 ชุดอยู่ด้านล่าง ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวบนครับ วันที่ก็จะอยู่ล่างสุดเลย 16 เมษายน 2567 แนวทางของแอดกฤษ ธนกฤต ต่อมาจะเป็นแนวทางบ้านไผ่เมืองพลนะครับ ใบนี้ที่ผมได้มา ชุด 2 ตัวฝั่งทางซ้ายมี 46 56 86 96 ฝั่งทางขวามี 47 57 87 แล้วก็ 97 ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดสุยนะครับ ใบนี้อาจารย์ให้ข้อมูลชุด 2 ตัวมาชุดเดียวนั่นก็คือ 79 ทุกท่าน 79 วันที่อยู่ด้านบนครับ 16/4/2567 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแอดผีน้อยให้โชคนะครับ พื้นหลังสีฟ้า 16 เมษา 67 เลขเด่นของอาจารย์ได้ 9 นะครับ เลขชุดฝั่งทางซ้ายตรงนี้มี 99 นะทุกท่านครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ มี 19 29 59 69 ชุด 3 ตัวมี 529 กับ 519 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ